ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ OPPO A98 5G ครับเขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ OPPO นะครับที่เพิ่งเปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายไปได้แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากที่ตัวผมเองมีโอกาสได้ใช้งาน มีโอกาสสัมผัสเข้ามาสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้สำหรับเจ้า OPPO A98 5G รุ่นนี้นะครับก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาหมื่นต้นๆนะครับราคาเปิดตัวราคาวางจำหน่าย ขายอยู่ที่ 10,990 บาทครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะได้มาเป็นเจ้าของก็ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยเนาะซื้อวันนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับก็จะมีของแถมมูลค่า 6,499 บาท ก็จะเป็นตัว EVIP card และก็กระเป๋าแถมให้นะครับผมใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็กำลังหามือถือใน rate ราคานี้เอามาไว้ใช้งาน ก็แนะนำให้ไปจัดเลยนะครับเพราะว่าของแถมของเขาเนี่ยแบบเฮ้ยระยะเวลามันจำกัดจริงๆเนาะเพื่อนๆ ก็โอเคครับ เจ้า OPPO A98 5G เครื่องนี้นะครับ ผมเองเนี่ยสัมผัสมาสักพักหนึ่งแล้วสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ผมชอบในตัวดีไซน์ตัวเครื่องของเขาเนาะสีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับฝาหลังของเขาเนี่ยโอ้โหเวลาสัมผัสเวลาเราจับแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกที่ละมุนมือดีมากๆเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยนะ เวลาจับเนี่ยจะไม่เป็นรอยนิ้วมือเลยนะครับเพื่อนๆแล้วตัดกับตรงโมดูลกล้องของเขาเนี่ยทำออกมาได้สวยมากๆครับผมดีไซน์ตัวเครื่องของเขานะครับตัวขอบเนี่ยจะเป็นขอบเหลี่ยมเนาะแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ให้ความรู้สึกแข็งแรงทนทานนะครับ สแกนลายนิ้วมือก็อยู่ด้านข้างครับ ใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆครับ แค่สัมผัสก็สามารถที่จะเข้าใช้งานได้แล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็คือสแกนได้รวดเร็วมากๆเลยนะครับในเรื่องความปลอดภัยของเขา พอเชื่อมต่อมีมาให้ครบครับผมเป็น Type C ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่ แล้วก็เสียงดังกระหึ่มมากๆเลยนะครับเขามาพร้อมกับโหมดพิเศษที่เป็นตัว Ultra Volume นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเร่งเสียงเพิ่มไปเป็นแบบ 200%ได้เลย เสียงดังกระหึ่มมากครับ ก็แจ็ค 3.5 ยังอยู่นะครับผมนี่พอร์ตแจ็ค 3.5 ยังมีเนาะทางด้านซ้ายมือก็เพิ่มเสียงลดเสียงถาดใส่ซิมครับ อะไรต่างๆ ให้มาครบเลย ตัวนี้นะครับดีไซน์หน้าจอของเขาเนี่ยจะให้ขนาดมาที่ 6.7 นิ้วนะครับถามว่าใหญ่ไหมใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆสมาร์ทโฟนหน้าจอ 6.7 นิ้วเนี่ยก็ถือว่าใหญ่มากๆเลยเนาะแต่ว่าเราถือแบบนี้แล้ว feeling ในการถือการหยิบจับสำหรับตัวผมเองแล้วนะครับผู้ชายอาจจะมือใหญ่นิดนึงก็เนี่ยครับถือใช้งานมือเดียวก็ถือว่าใช้งานได้ครับผมในระดับหนึ่งแต่ถ้าคุณผู้หญิงมือเล็กก็อาจจะต้องประคอง 2 มือเนาะเพราะว่าไซส์หน้าจอเขาใหญ่จริงๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาเราได้หน้าจอใหญ่มาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะรับชมในเรื่องตัวคอนเทนต์ YouTube นู่นนี่นั่นได้เต็มที่เต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ ก็การถือใช้งานของผมก็ประมาณนี้ครับ feeling ในการ touch ดีอยู่แล้ว ดีไซน์หน้าจอของเขาเนี่ยเป็นกล้องหน้าเจาะรูแบบนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่ผมชอบแล้วก็รู้สึกโอเคมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาเราใช้งานตัวกล้องเนี่ยสายตาเรามองตรงกล้องตรงนี้ เวลาเราถ่ายภาพออกมาปุ๊บมันก็จะดูแบบเฮ้ย balance เนาะแล้วก็เวลาเราใช้งานเนี่ยมันมองดูแล้วมันโอเคที่สุดแล้วละครับในบรรดามือถือกล้องเจาะรูเป็นตำแหน่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ตัวขอบต่างๆ ด้านบนด้านข้างก็เนี่ยครับก็บางในระดับหนึ่งแต่ว่าตรงท้ายเนี่ยจะหนานิดนึงเนาะดีไซน์โดยรวมแล้วทำออกมาได้สวยครับเป็นมือถือจอใหญ่แต่ว่า feeling ในการถือการหยิบจับดีมากครับแล้วตัวนี้เนี่ยน้ำหนักของเขาดีมากๆเลยนะครับน้ำหนักอยู่เพียงแค่ 192 กรัมเองนะครับแล้วก็มีความบางอยู่ที่ 8.2 มิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับดีไซน์ตัวเครื่องโดยรวมทำออกมาได้สวยมากถูกอกถูกใจผมจริงๆครับในส่วนตัวการใช้งานนะครับตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับหัวชาร์จที่เป็น 67 วัตต์ SuperVOOC ครับก็คือชาร์จเร็วมากๆเลยนะครับเพื่อนๆจาก 0 ไปจนถึง 100% เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 40 นาทีนิดๆเองแต่ว่าจากการใช้งานจริงของผมแล้วผมได้ลอง test ดูนะครับแบบเปิดเครื่องใช้งานเหมือนคนปกติทั่วไปก็เขาใช้เวลาประมาณ 50 นาทีนิดๆเนาะก็ถือได้ว่าไม่ได้แบบเฮ้ยแตกต่างมากนะครับเพื่อนๆแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสมมุติว่าเรามีแบตเตอรี่สักประมาณ 20% ก็เราเสียบชาร์จไปประมาณสัก 20 นาทีเนี่ยโอ้โหแบตเตอรี่ก็เด้งไปประมาณ 70-80% ก็ทำให้เราแบบเพียงพอต่อการใช้งานเนาะเพราะว่าตัวนี้นะครับผมได้ใช้งานมาแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมีความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วไซส์หน้าจอ 6.72 นิ้วเนี่ยซึ่งตัวการกินพลังงานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดมากๆเลยนะครับแบตอึดมากยอมรับเลย confirm เลยนะครับว่าตัว OPPO A98 5G เนี่ยใช้งานแบตได้นานมากๆเลยนะครับแบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะอึดเนาะถึงแม้ว่าหน้าจอจะขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆผมได้ลอง test เกมไป 1 ชั่วโมงนะครับตัวนี้เนี่ยใช้แบตเตอรี่ไปเพียงแค่ 12% เองสำหรับการเล่นเกมนะครับแล้ว feeling ที่เราได้รับเนี่ยโอ้โหลื่นไหล smooth ดีมากๆเลยนะครับในการเล่นเกมต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงนะครับผมก็ตัวแบตเตอรี่อึดครับแล้วก็ได้ชาร์จมาแบบค่อนข้างที่จะเร็วนะครับผมแล้วเขามาพร้อมกับหน้าจอ 6.72 นิ้ว ความละเอียดของตัวจอเนี่ยเป็นจอ Full HD Plus นะครับเพื่อนๆ และยังไม่พอครับเขายังมาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate สูงอยู่ที่ 120 Hz ครับ แน่นอนใครที่ต้องการความลื่นไหลความ smooth ตัวนี้ก็มีมาให้แบบจัดเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เนี่ยครับปื๊ดปัดปื๊ดปัดเนาะเราสามารถมาเลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบธรรมดาหรือว่าจะเอาแบบ 120 Hz นะครับก็ผมเลือกไว้ที่สูงก็คือ 120 Hz นะครับก็เราก็จะได้รับประสบการณ์ที่แบบลื่นไหล smooth นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนฉันจะเดินทางฉันต้องการแบบ save แบตเตอรี่ฉันไม่ได้เล่นเกมเพื่อนๆก็เลือกไว้ที่ 60 Hz ก็ได้นะครับเขาก็จะประหยัดแบตเตอรี่ให้นะครับผมก็เลือกตามการใช้งานของเราเลยเนาะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็มาเลือกใช้งานได้เลยเนี่ยครับ touch ก็โอ้โหเนียนลื่น smooth ดีครับ feeling ในการ touch การใช้งานก็คือทำออกมาได้ดีมากๆการตอบสนองต่อการสัมผัสเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆครับสำหรับเจ้า OPPO A98 5G นะครับเขามาพร้อมกับ RAM 8 GB แล้วก็ตัว ROM เนี่ยให้มาเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ256 GB ก็ให้มาแบบโอ้โหใช้งานได้แบบจุกๆครับใช้งานได้แบบเหลือเฟือเลยเนาะเหมาะกับคนที่แบบเฮ้ยโหลดเกมเยอะๆไม่ว่าจะเป็นตัวเกม ROV PUBG Free Fire Genshin Call of Duty อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับเนาะว่าเกมเนี่ยกราฟิกมันสวยแน่นอนครับพอกราฟิกสวยปุ๊บเนี่ยพื้นที่ในการแบบใช้ข้อมูลของเขาเนี่ยมันก็จะเยอะไปด้วยนะครับสำหรับตัวหน่วยความจำ256 กิกเนี่ยก็เพียงพอแน่นอนครับเพื่อนๆก็โดยรวมแล้ว feeling จากที่ผมได้ลองสัมผัสนะจากการใช้งานนะครับผมก็ลื่นไหล smooth ดีครับตอบสนองต่อการใช้งานได้ดีมากๆครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับในส่วนตัวชิปของเขาเนี่ยก็จะเป็นของตัว Snapdragon 695 5G ครับตัวนี้ถือได้ว่าเป็นตัวแรงอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆการใช้งานอะไรต่างๆอย่างที่ผมพูดไปครับเนี่ย touch ไป touch มาลื่นไหล smooth ดีอยู่แล้วนะครับดูโซเชียลมีเดียอย่างเช่นตัว Facebook เนี่ยครับเพื่อนๆเราก็สามารถที่จะ ใช้งาน touch ได้แบบลื่นๆแบบนี้เลยนะครับบวกกับตัวจอ 120 Hz ครับเนี่ยครับใช้งานได้ดีอยู่แล้วส่วนการเล่นเกมล่ะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเกม ROV ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็นี่ครับผมเขาก็จะมีตัว Hyper Boost นะครับเป็นการเปิด Engine เกมนะครับผมก็จะเร่งในเรื่องตัว CPU เร่งในเรื่องตัวกราฟิกให้เรานะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะมาเลือกดูตรงนี้ได้เนาะก็จะมีโหมดให้เราเลือกนะครับโปรแกรมเมอร์สมดุลและก็พลังงานต่ำครับสามารถดู frame rate ตรงนี้ได้นะครับผมเนี่ยแล้วก็มีตัวโหมดโฟกัสโหมดการบล็อกต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้หรือว่าจะเล่นแอป Pop Up ก็ได้นะครับผมก็เป็นตัวเครื่องไม้เครื่องมือช่วยนะครับให้เราแบบเล่นเกมเนาะลำโพงเป็นลำโพงคู่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมลองเร่งเสียงให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ยครับพอเราเร่งไปปุ๊บเขาก็จะขึ้น 200% แบบนี้ซึ่งเสียงดังกระหึ่มมากอันนี้เนี่ยชอบมากๆครับเพื่อนๆในเรื่องตัวลำโพงของเขานะครับตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับ Snapdragon 695 5G ภาพ HD เนี่ยเปิดสูงมากได้นะครับการแสดงผล เปิดได้ที่สูงนะครับแล้วก็ตัว Particle เนี่ยปรับสูงมากได้สนามรบตัว 60 fps เนี่ยเปิดได้แน่นอนครับเพื่อนๆก็คือตัวตั้งค่ากราฟิกเนี่ยก็ปรับได้แบบสูงพอสมควรเนาะแต่ว่าการแสดงผลเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะดันไปสุดได้นะครับผม ปรับได้ประมาณนี้ feeling ในการเล่นล่ะเป็นยังไงบ้างบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าสบายสบายครับแล้วที่สำคัญหน้าจอของเขามันใหญ่เนาะมันทำให้ feeling ในการเล่นเกมของเราเนี่ยได้เต็มที่เต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆลื่นไหล smooth ดีความร้อนควบคุมได้ดีครับสำหรับการเล่นเกม ROV บอกได้คำเดียวว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับในส่วนตัวเกม PUBG Mobile ล่ะผมขออนุญาตเข้าให้ดูอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆว่าการเข้าเกมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนี่เขาก็จะแบบ แต่ละเกมแต่ละเกมเขาก็จะแบบเร่งให้เราเนาะเราก็สามารถที่จะเลือกตั้งค่าได้นะครับว่าเฮ้ยเราจะเปิดโปรแกรมเมอร์ไหมหรือว่าโหมดสมดุลไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ หน้าจอใหญ่ครับใหญ่สะใจมาก 6.72 นิ้วก็คือมันเหมาะต่อการเล่นเกมเหมาะต่อการดูคอนเทนต์เหมาะต่อการดูซีรีส์มากๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วเวลาถือเนี่ยตัวเครื่องของเขานะครับมันมีความมั่นคงครับเวลาเรากดเวลาเรากำลังแบบเฮ้ยมีอารมณ์มีส่วนร่วมกับเกมเงี้ยมันแบบมันแบบมันทนมือดีครับเพื่อนๆก็คือแบบเล่นได้สะใจมากบอกได้เลยครับ โอเคเข้าเกมมาแล้วครับผมเรามาดูตั้งค่ากราฟิกหน่อย Snapdragon 695 5G นะครับตัวนี้ถ้าเราปรับกราฟิกเนี่ยสูงสุดได้ที่ HD frame rate จะ drop ลงมาที่สูงนะครับแต่ว่าถ้าเราปรับมาสมดุลปุ๊บ frame rate ของเราเนี่ยจะเด้งไป Ultra ให้นะครับปรับลงมาดี frame rate อยู่ที่ Ultra ครับผมปรับกราฟิกได้ประมาณนี้เนาะ feeling ในการเล่นก็กราฟิกสวยภาพสวยความลื่นไหลความ smooth มีลำโพงกระหึ่มเพราะว่าเป็นลำโพงที่เสียงดังมากๆแล้วก็ gyroscope เนี่ยใช้งานได้ดีครับสำหรับการเล่นเกมตัว PUBG Mobile ก็โดยรวมแล้วการเล่นเกมต่างๆก็คือทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับใน rate ราคาหมื่นต้นๆอันนี้ผมยกนิ้วให้เลยนะครับในเรื่องตัวการเล่นเกมของเขาเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับตัวกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่32ล้านครับแล้วก็กล้องหลังของเขาเนี่ยจะเป็นกล้องหลัง3เลนมีความละเอียดหลักอยู่ที่ 14 ล้าน แล้วก็มีเลนส์วัดระยะความละเอียด 2 ล้าน แล้วก็มี Microlens ความละเอียดแบบ 2 ล้านนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะถ่ายแบบขยายสูงสุดได้ที่ 40x เลยนะครับ ก็จะคล้ายๆในกล้องตัว Reno 8T เนาะ ก็ตัวนี้นะครับผมจากการใช้งานเป็นยังไงบ้างอ่ะให้เพื่อนๆดู UI การใช้งานของเขาหน่อยแล้วกัน ก็ใช้งานได้ง่ายใช้งานได้ครบอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนเนาะกลางคืนก็คือถ่ายในที่แบบแสงน้อยๆอะไรเงี้ยครับวิดีโอตัวนี้เนี่ยอัดได้สูงสุดที่ 1080p นะครับผม ก็ ภาพถ่ายปกติปิดเปิด AI อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ รูปคนก็เป็นการแบบถ่ายหน้าชัดหลังเบลอแล้วก็ปรับในเรื่องตัวโหมด Beauty ต่างๆเนาะแล้วก็เพิ่มเติมนะครับมีโหมด Pro HD พิเศษ Panorama Slow Motion Hyperlapse แล้วก็กล้องคู่กล้องจุลทรรศน์ก็คือการขยายแบบ 40x นะครับเพื่อนๆสติกเกอร์สแกนข้อความอยู่ตรงนี้ครับโหมดการใช้งานมีมาให้ครบครับผม ก็ตรงนี้นะครับตัวกล้องของเขาเนี่ยผมแอบเสียดายนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบถ่ายภาพเลนส์มุมกว้างเนาะแต่ว่า Oppo เขาไม่ได้มีใส่เข้ามาให้นะครับ อันนี้แอบเสียดายนิดนึงแล้วกัน ก็การใช้งานอื่นๆล่ะเป็นยังไงบ้าง ผมเป็นคนชอบถ่ายภาพดอกไม้ครับเพื่อนๆ ก็โอเค ตัวถ่ายภาพดอกไม้ก็โอเคนะครับนะถ่ายออกมาแล้วก็ดูได้ในระดับหนึ่งเนาะ ตัวนี้คือการขยายของเขานะครับ แบบเนี่ย แบบโอ้โหแบบเขาแบบขยายได้แบบลึกมากๆเลยนะครับ ผมก็เอาไว้แบบถ่ายนะครับสำหรับการขยายเนาะใครที่แบบอยากลองมุมมองใหม่ๆอย่างเงี้ยถ่ายดอกไม้โอเคสวยครับ แล้วก็การถ่ายภาพตัวบุคคลนะครับ ผมว่าสาวๆชอบแน่นอนเนาะเพราะว่าตัวกล้องของเขาเนี่ยโอ้โหปรับอะไรต่างๆ ได้แบบเนียน แล้วก็เป็นธรรมชาติครับไม่ได้ดูเวอร์จนเกินไปอย่างเงี้ยอันนี้เป็นหน้าชัดหลังเบลอนะครับเพื่อนๆตัดขอบได้เนียนมากๆ แล้วก็ใบหน้าก็ปรับให้แบบได้สวยมากๆเลยนะครับผมถือว่าคนที่แบบซื้อมาถ่ายภาพตัวภาพบุคคลเนี่ยโอ้โหน่าจะถูกอกถูกใจแน่นอนครับเพราะว่าทาง Oppo เนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องการถ่ายภาพบุคคลอยู่แล้วนะครับผมถ่ายภาพอาหารล่ะเป็นยังไงบ้างก็โอเคครับสีสันก็ดูดีดูได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ถ่ายไอรอนแมนก็โอเคครับผมเนี่ยประมาณนี้เนาะ ในที่แสงน้อยๆนะครับผม เนี่ยครับก็ความคมชัดอะไรต่างๆโอเคดีครับถ่ายกล้องหน้าเซลฟี่ล่ะแน่นอนครับในเรื่องการปรับความ beauty เนี่ยโอ้โหทำออกมาได้สุดยอดอยู่แล้วนะครับอันนี้ยกนิ้วให้เขาอยู่แล้วเนาะในเรื่องการถ่ายภาพบุคคลนะครับก็คือคนที่ซื้อมาแบบถ่ายภาพบุคคลเนี่ยอันนี้เนี่ยต้องชอบแน่นอนครับจากที่ผมได้สัมผัสมานะถ่ายภาพอื่นๆก็เนี่ยครับสีสันก็ดึงออกมาได้ดีในระดับหนึ่งนะครับโดยรวมแล้วภาพรวมแล้วการใช้งานในเรื่องตัวกล้องทำออกมาได้ดีมากครับเหมาะกับคนที่เอามาแบบถ่ายภาพบุคคลถ่ายกล้องเซลฟี่นะครับอันนี้เนี่ยจะถูกอกถูกใจแน่นอนครับไม่เชื่อก็ลองไป สัมผัสเครื่องจริงที่ Oppo Brand Shop ดูนะครับเพื่อนๆลองไปถ่ายดูแล้วกันว่าเฮ้ยสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่จากที่ได้ใช้งานมาผมบอกได้เลยนะครับว่าโอ้โหกล้องหน้าเนี่ยแบบเนียนเป็นธรรมชาติกล้องหลังเวลาเราถ่ายภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยตัดขอบแบบได้เนียนมากๆครับเหมือนเราใช้กล้องโปรถ่ายครับเวลาอัพลง Facebook เนี่ยก็แทบจะไม่รู้เลยนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยคือกล้องมือถือนะอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับก็คือทำออกมาได้ดีมากๆครับผม สำหรับการเชื่อมต่อของเขานะครับก็รองรับ 5G เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัว Wi-Fi เนี่ยจับได้ทั้งตัว 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz นะครับดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่ๆแป๊บเดียวก็เต็มนะอย่างเช่นตัวเกม PUBG Mobile เนี่ย patch เสริมเพื่อนๆจะรู้ว่าโอ้โหมันเยอะมากๆเลยนะครับก็จับสัญญาณ Wi-Fi ก็ดาวน์โหลดแป๊บเดียวเลยนะครับและที่สำคัญนะครับผม Oppo เขาก็จะมีตัวเทคโนโลยีนะครับที่ช่วยทำให้เครื่องเราเนี่ยเหมือนใหม่อยู่เสมอครับสามารถที่จะใช้งานได้ลื่นไหลแล้วก็ smooth แบบเหมือนเครื่องใหม่เนี่ยนานสูงสุด 48 เดือนเลยนะครับด้วยเทคโนโลยี Dynamic Computing Engine ของทาง Oppo ของเขานะครับผมก็ทำให้เราใช้งานได้ลื่นไหลได้ smooth เหมือนเครื่องใหม่ๆเลยนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า OPPO A98 5G นะครับสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา 10,000 ต้นๆนะครับผม 19,990 บาทก็ถือได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับใครที่ชอบชาร์จเร็วๆอ่ะแน่นอนครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหัวชาร์จ 67 วัตต์ก็คือชาร์จแป๊บเดียวเต็มครับผมใครที่ชอบถ่ายภาพนะครับกล้องหน้าเซลฟี่กล้องหลังเนี่ยถ่ายภาพบุคคลได้สวยได้ดีมากๆเลยนะครับใครที่จะซื้อไปถ่ายแฟนเนี่ยอันนี้ผมบอกได้เลยนะครับน่าจะถูกอกถูกใจแน่นอนเพราะว่าการปรับใบหน้าต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ใครที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือแบบนานๆเนาะชอบแบตอึดๆตัวนี้นะครับ confirm เลยว่าใช้งานโอ้โหแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างที่จะอึดมากๆเลยนะครับในเรื่องการใช้งานของเขาถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับผมก็โอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันนะครับผมยังไงก็ใครที่แบบเฮ้ยกำลังหามือถือในเหรียญราคานี้เอาไว้ใช้งานเนี่ยผมแนะนำให้ไปจับจองเป็นเจ้าของได้เลยเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับก็ได้ของแถมมูลค่า 6,499 บาทเลยถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2566 เองนะครับผมก็โอเคครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ